ด้วยนโยบายของรัฐบาลเวียดนามที่เปิดโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติ สามารถเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ธุรกิจร้านอาหารในเวียดนามขยายตัวอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันในฮานอยและโฮจิมินห์มีร้านอาหารเวียดนาม อาหารญี่ปุ่น เกาหลี อาหารตะวันตกจำนวนมาก ส่วนร้านอาหารไทยยังมีไม่มากนัก โดยเฉพาะร้านอาหารที่มีเจ้าของเป็นคนไทย และรสชาติไทยแท้ เพราะอาหารไทยไม่เป็นรองใครในเวียดนาม
Best seller ก็มีส้มตำไทย ต้มยำกุ้ง ปลาดุกฟู แกงเขียวหวานไก่ ก็เป็นที่ชอบทั้งคนไทยและก็เวียดนาม มาเปิดร้านอาหารไทยที่นี่ ชื่อผัดไทย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเปิด เพิ่งเปิดได้สามเป็นสามสาขาที่สามแล้วนะครับ ร้านนี้ก็เริ่มเปิดมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำงานทางด้านการส่งออกดอกกล้วยไม้ ครับ ก็มีการติดต่อซื้อขายกับทางเวียดนาม แล้วก็มีเพื่อนรู้จัก ซึ่งเพื่อนก็ทำงานประจำอยู่ที่เวียดนาม ชื่อคุณสติ ครับ แล้วก็เขา ก็มามาเปิดมาหาตลาดเวียดนามทั้งที่ฮานอยและโฮจิมินห์ ก็ทำมาได้ประมาณร่วม ยี่สิบ ปี ก็ไปไปมามาเวียดนามครับ อันนี้คุณสันติเขาก็มีเพื่อนที่เขารู้จักกันมานานตั้งแต่ก็เป็นสิบปีนะครับ คราวนี้ก็ทางเพื่อนเขาเนี่ยก็มีไป ไปที่ที่เมืองไทยก็ไปไปมามารู้จักกัน คราวนี้คนเวียดนามเนี่ยก็ไปเที่ยวที่เมืองไทยเยอะ แต่ไหนแต่ไรแล้วหลายปีที่ผ่านมา คราวนี้เขา เนื่องจากพื้นฐานของเพื่อนเขาเนี่ยก็ทำทางด้านอาหารอยู่ เขาก็เลยไปชิม เขาชอบชอบอาหารไทยนะครับ แล้วพอดีเขาไปเที่ยวที่บ้านก็เลยมีการทำอาหารปิกนิกนิดหน่อย เขาก็เลยชวนมา ก็เลยเป็นที่ ที่ไปที่มาว่า เออทำไมมาจับพลัดจับผลูมาเปิดร้านอาหารไทยได้ยังไง เลือกเวียดนามด้วยเพราะว่า เอ่อพี่ ซึ่งซึ่งเป็นเพื่อนพี่ของเพื่อนเนี่ยเขาไปแล้วเขาก็ ไปชิม เขาก็บอกว่า เอ่อ มาเปิดที่เวียดนามสิ เพราะว่าทางเขาเนี่ยมีมีพื้นฐานในการร้านอาหารอยู่แล้ว ประเด็นหลักเลยคือคนเวียดนามชอบอาหารไทย ชอบอาหารไทยเป็นหลัก แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ก็เราเราก็เริ่มต้นจากมา survey ร้านอาหาร ทั้งของเวียดนามทั้งของไทย หรือว่าร้านอาหาร coffee shop คาเฟ่เวียดนามที่ที่ ในลักษณะของ bistro เนี่ย เมนูหลักคือผัดไทย ซึ่ง เป็นร้านร้านคนเวียดนะครับ แต่ก็ก็คือเป็นผัดไทยสไตล์เวียดนาม เมื่อก่อนเนี่ยทาง ทางเวียดนามเนี่ยก็ก็จะมีจะต้องเป็น ลักษณะของบริษัทต่างชาติใช่ไหมครับจะต้องเป็น เขาไม่เปิดให้ต่างชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่เหมือนกับปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยเขาจะเปิดให้ต่างชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในอดีต ก็คือจะต้อง เป็นบริษัท ของเวียดนามเป็นคนเปิดที่จดทะเบียนคนเวียดนามเป็นคนเปิดต้องมาร่วมร่วมทุนแต่ตอนนี้ทางด้าน กฎหมายเขาเปิดมากขึ้นคือเขาก็ให้อิสระก็คือสามารถมาขึ้นทะเบียนลงทุนได้เลย คราวนี้ การลงทุนกฎระเบียบก็ก็คือจะต้องมาศึกษาเรื่องกฎระเบียบ ใช่ไหมครับกฎระเบียบแล้วก็ มาตรฐานต่างๆของทางกฎหมายที่เกี่ยวกับทางด้านร้านอาหาร ซึ่งก็จะมีอย่างการก่อสร้างเนี่ย นอกจากหนึ่งขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนจดทะเบียนบริษัทเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปขออนุญาต หลังจากที่ได้พื้นที่ <laughs> อันนี้สำคัญ <laughs> สำคัญมากเลย location หลังจากได้ location แล้วก็ต้องไปขออนุญาต ก่อสร้าง พอขออนุญาตก่อสร้างเสร็จดำเนินเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ทางด้านสิ่งแวดล้อม ทางด้านมาตรฐานต่างๆเนี่ยเข้ามาตรวจสอบทีหนึ่งก็ต้องผ่านมาตรฐานของเขา พอหลังจากที่เริ่มเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมี แผนกอะไร Food Safety สาธารณสุขเข้ามาตรวจ ถ้าผ่านมาตรฐาน ก็จะออกใบอนุญาตซึ่งใบอนุญาตก็มีอายุประมาณสามปีมีอายุสามปี แล้วก็ในระหว่างปีเนี่ยเขาก็จะมาสุ่มตรวจหรือนัดตรวจปีละหนึ่งถึงสองปีละสองครั้ง ครับ นะครับก็ก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับ ระเบียบขั้นตอนต่างๆนี้เป็นเป็นหัวใจหลัก โดยเฉพาะที่ที่ประเทศเวียดนาม
สำหรับการจัดตั้งร้านอาหารของผู้ประกอบการไทย ควรรับคำปรึกษาจากสำนักงานกฎหมายที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องในท้องถิ่น เนื่องจากเอกสารราชการทั้งหมดเป็นภาษาเวียดนาม ท่านผู้ชมจะได้เปิดร้านอาหารไทยในประเทศเวียดนามได้อย่างสบายใจ